สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกแล้วนะครับ ให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญสองบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบสีทองนะครับ ที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้หามาขายให้ได้ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่งงไม่สับสนไม่เข้าใจผิดกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้ว หากว่าเข้ามารับชมคลิปทางช่องของเราเป็นครั้งแรกถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ก็อยากจะให้กดติดตามไว้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆลง ถ้าคลิปนั้นมีการประกาศรับซื้อจะได้ดูจะได้รู้จะได้ทราบจะได้หามาขายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code Line นะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญชนิดราคาสองบาทในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งเป็นสีทองนะครับ แต่ว่าผมขยายภาพให้ใหญ่ๆก่อนนะครับ ยังไม่เห็นปีพศที่ผมจะรับซื้อนะครับ ในคลิปนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่า เป็นปีพศที่ผมจะรับซื้อนั้นเป็นปีพศอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ย่อภาพลงนะครับ ให้ดูทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ จะได้รู้ว่าผมรับซื้อแบบไหนปีพศอะไรนะครับ เห็นไหมครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าเป็นสีทองนะครับ และก็แม่เหล็กนั้นต้องดูดไม่ติดด้วยนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าเป็นสีทอง และแม่เหล็กดูดไม่ติดด้วยนะครับ หากใครมีตามนี้ ถ้ามีสภาพเหรียญที่อยู่ในสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ หากใครมีก็ติดต่อส่งรูปภาพมาทาง ไอ ดี ไลน์ หรือว่า คิว อาร์ Code Line ที่ผมได้ขึ้นให้ไว้นะครับ ส่งรูปแบบชัดๆนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ หากเหรียญของท่านตรงกับที่ทางเราประกาศรับซื้อในคลิปนี้ จะรีบติดต่อกลับนะครับ เพื่อจะสนทนาในการซื้อขายตกลงราคากันต่อไปนะครับ หากว่าตกลงราคากันได้พึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่ผมเสนอราคาไปนะครับ ผมจะเสนอราคาไปตามสภาพของเหรียญนะครับ หากเพื่อนๆพึงพอใจกับราคาที่ผมเสนอไปนะครับ ก็จะมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ